กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับแม็กยังอยู่ที่เดิมนะ อยู่ข้างล่างอยู่เหมือนเดิมนะ ครั้งที่แล้วนะครับ ผมรีวิวตัว Ranger Sport ในรุ่นปกตินะครับ Standard นะ แล้วก็มี Ranger Sport มาลงอีก 3 คัน เป็น Ranger Sport เสริมแพ็กเกจหมดเลยนะครับ ก็คือเป็นรุ่นที่เสริมแพ็กเกจเพิ่มเงินอีก 60,000 บาทนะได้ตัว ดิสเบรก4ล้อนะครับ แล้วก็ Adaptive Cruise Control มีกล้องวิว 360 รอบคัน แล้วก็มีจอด้านในที่ใหญ่ขึ้นนะ จอ Android iOS นะครับ ก็จะได้ความพิเศษนะ ลูกค้าที่เพิ่มเงิน 60,000 บาทสำหรับตัว Everest Ranger Sport นะครับ Ranger Sport ตัวนี้นะ เป็นตัวปี 2023 นะครับ ก็ในตัว 2024 จะไม่ผลิต แล้วนะครับ ไอ้พวกที่เป็นตัวเสริมแพ็กเกจนะ ก็จะอยู่ในรุ่น standard เท่านั้น ราคา 994,000 บาท เพิ่มแพ็กเกจอีก 60,000 บาทนะก็จะตกที่ 1,059,000 บาทนะครับ รุ่นนี้นะครับ มีส่วนลดพิเศษ 100,000 บาทนะสำหรับคันที่อยู่ในสต็อกนะ ก็จะได้ส่วนลดนี้ไปนะครับ ท่านใดสนใจรุ่นสปอร์ตนะ ไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ช่องของแม็กไว้ด้วยนะครับ ครับนี่นะครับคือ Ford Ranger Sport นะครับ เครื่องยนต์ 2.0 ดีเซลนะครับ รุ่นนี้นะมีตัวรุ่นเสริมแพ็กเกจด้วยนะครับ ส่วนคันที่อยู่ข้างหน้าเรานั้นเป็นรุ่น Standard นะ ตัวนี้ 2024 นะครับ เป็น ระบบใหม่เนาะ มีระบบ Stop and Start นะครับ แล้วก็มีฟิลเตอร์ด้านในที่ปรับไส้กรองนะครับ ช่วยลดค่าไอเสียลงมาอีกนะ รองรับมาตรฐาน Euro 5 นะครับ ตัวนี้ 2024 นะ โปรโมชั่นดอกเบี้ย 0% นะครับ ลูกค้าดาวน์ที่ 25% นะ ก็จะได้ตัวนี้ไปเลยนะครับ ผ่อนแบบไม่มีดอกเบี้ยนะครับ แถมชุดแต่งให้รอบคันเลย นี่นะครับ เดี๋ยวจะมาดูนะ คันที่อยู่ข้างหลัง เป็นสีบรอนซ์นะครับ เป็นตัวรุ่นเสริมแพ็กเกจหมดเลย ลูกค้าที่ซื้อสปอร์ตเสริมแพ็กเกจจะได้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบแน่นอนนะครับ มาดูกันเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ Ford Ranger Sport เครื่องยนต์ 2.0 โช้ค monotube นะครับ 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตรนะครับ เป็นเครื่องน้ำมันดีเซลนะครับ ตัวนี้ระบบไฟฟ้าภายในรอบคันหมดเลยนะ ตัว Ranger Sport นะครับ ที่ได้เสริมแพ็กเกจนะ ราคาของเขานะครับ จากเดิม 994 เนาะครับ เพิ่มอีก 50,000 บาทนะ ก็จะตกเพิ่มอีก 60,000 บาทนะครับ ก็จะไปลงที่ราคา 1,059,000 บาทนะ คันนี้นะครับส่วนลด 100,000 บาท 3 คันนี้เลยนะ ตอนนี้ติดจองไปแล้ว 1 คันนะครับ เหลืออีก 2 คันนะครับ รุ่นเสริมแพ็กเกจที่ได้มานะ ก็จะมี Adaptive Cruise Control ด้านหน้านะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลัง ป้องกันการชนจากด้านหลังนะ เวลาเราถอยหลังเนาะ แล้วก็ด้านหน้านะครับ Adaptive Cruise Control นะ ช่วยเว้นระยะห่างในการขับขี่จากคันหน้านะครับ แล้วก็สามารถตั้ง limit ความเร็วให้รถวิ่งไปเองเลย แล้วก็ผ่อนคันเร่งเองนะครับ เร่งเองด้วยนะ เวลา รถคันหน้าเขาเคลื่อนที่นะครับ คันนี้ก็เคลื่อนที่ได้นะ มีความพรีเมียมเข้ามานะครับ แล้วก็มี ระบบเบรกมือเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้ได้ดิสเบรก4ล้อด้วยนะ แถมจอด้านในก็ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ จอ Android iOS ตรงกลางนะครับ จอเป็น จอชนิดพิเศษนะแบบตัวท็อปเลยนะครับ ก็จะได้ความพรีเมียมเพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นสปอร์ตก็คือรถลูกค้า ที่ซื้อรถรุ่นนี้นะครับ ก็คือรถมือหนึ่งนะครับ จดทะเบียนป้ายแดงได้เลยนะ เหลืออยู่2คันนะครับ เป็นสีบรอนซ์เสริมแพ็กเกจนะครับ ลูกค้าที่ซื้อคันนี้ไปก็สามารถใช้งานได้แบบเต็มที่เลยนะ แล้วก็คุ้มสุดๆเลยนะครับ หรือจะเลือกอีกทางเลือกหนึ่งก็คือมี Wildtrak ด้วยนะ Wildtrak ก็จะได้ออปชันเพิ่มเติมเข้ามาอยู่แล้วนะครับ มีระบบเซ็นเซอร์แต่ไม่มี Adaptive Cruise Control นะ เป็นตัวเครื่องยนต์เดียวกันนะครับ แต่ว่าในตัว Wildtrak นั้นจะมี Cruise Control อย่างเดียว แล้วก็ดีไซน์ภายในที่หรูขึ้นมานะ แต่ถ้าท่านเสริมแพ็กเกจแบบนี้นะ ท่านจะได้ตัว ระบบที่มาช่วยด้านหน้านะ แล้วก็ช่วยด้านหลังด้วยนะครับ เป็นเซ็นเซอร์นะ ลูกค้าก็จะได้ความปลอดภัย แล้วก็มีสัญญาณแจ้งเตือนนะ แล้วก็จอด้านในที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็จะมี การใช้งานเพิ่มเติมเข้ามา ก็คุ้มสุดๆเลยนะ เดี๋ยวพามาดูนะครับว่าตัวนี้รอบๆคันเดิมๆได้อะไรบ้างนะครับ คันนี้นะครับก็จะเป็นกระจังหน้าเดิมจากโรงงานนะ สีแบบนี้เหมือนกันนะครับรุ่นสปอร์ตก็จะได้ตัวกระจังหน้าสีดำด้านนะครับนี่ มีกล้องวิว bird eye ด้วยนะ ก็คือท่านเสริมแพ็กเกจเข้าไปเนี่ยมันจะมีกล้องด้านหน้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ถัดลงมานะครับก็จะมีเซ็นเซอร์นะด้านหน้านะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกที่เป็น LED ด้วยนะครับ รุ่นนี้ได้ทุก ไม่ต้องเสริมแพ็กเกจก็ได้ไฟตัดหมอกอยู่แล้วนะ แต่ว่าจะได้เซ็นเซอร์มาด้วยนะครับ ท่านที่เสริมแพ็กเกจเนาะ จะมีห่วงลากจูงเดิมจากโรงงาน 2 จุดอยู่แล้วนะครับโหมดการขับขี่ 4 โหมดเนาะ แล้วก็มี กันชนด้านหน้าที่เป็นรูปทรงตัว H เหมือน Wildtrak เลยนะครับ ไฟ Daytime Running Light เป็นรูปทรง C-clamp นะ ไฟ Multi Reflector นะครับ เป็นไฟ LED สีขาวส่องสว่าง ในเวลากลางวันได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีไฟ Daytime ตัว C ด้านบน เป็นรุ่น Next Gen ก็จะได้ตัวไฟแบบนี้ทุกรุ่นเลย ด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นคิ้วซุ้มล้อ 3 นิ้วเดิมจากโรงงานมานะครับ แล้วก็จะมี ล้อขนาด 18 มาแล้วนะ รุ่นสปอร์ตให้ล้อขนาด 18 เลยนะครับ ในรุ่น Ranger เนาะ ล้อเขาก็เป็นดีไซน์เฉพาะรุ่นสปอร์ตนะครับ ขนาดล้อนะครับ 18 นะ แล้วก็ขนาดยาง 255 ครับ 55 R18 นะ เป็นยางเดิมๆจากโรงงานนะครับ อันนี้เป็นยางกู๊ดเยียร์ให้มาเลย นี่นะครับ แล้วก็จะมีกล้องวิวด้านข้างด้วยนะสำหรับตัวกระจกมองข้างนะครับ พับเปิดปิดไฟฟ้าจาก รีโมทได้เลยนะ รุ่นนี้ ได้กล้องวิวด้านข้างมานะครับ แล้วก็มีไฟ zone lighting ด้านซ้าย ด้านขวามีหมดเลยนะครับ แล้วลูกค้าเปิดประตูไฟนี้จะช่วยส่องพื้นให้ด้วยนะ แต่ตัวนี้ 2023 นะครับ ก็จะมีอะคริลิกคำว่าเทอร์โบอยู่ด้านข้างนะ ตรงบริเวณที่ระบายความร้อนนะครับ บันไดขึ้นมาจากโรงงานเลย รับน้ำหนักได้ 120 กิโลกรัมเลยนะ แล้วก็ประตูของเขานะที่เบ้าจับนะครับ จะมีเป็นสีเทากาไฟนะครับ ตัดกับสีตัวรถเลยนะ ช่วงล่างเป็น monotube นะครับ ตัวนี้ ด้านหลังมีแหนบ 5 เส้นเลยนะครับ แล้วก็มีดิสเบรกข้างหลังให้ด้วยนะ monotube นี่ก็นุ่มมากๆเลยนะครับ โช้คแบบนี้นะ เหมาะสำหรับใช้ลุยได้เลยนะ ไม่กระแทกนะครับ เวลาเราขึ้น เนินขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ด้านหลังนะเป็นไฟ LED แล้วนะครับ ไฟ ตัวสปอร์ต LED ครึ่งหนึ่งนะ ด้านในเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ ไม่ใช่ full นะ ด้านล่างนี้ไม่มีไฟนะครับ เป็นสะท้อนแสง ในส่วนของไฟท้ายจะอยู่ด้านบนนะ บริเวณตรงด้านบนนี้จะเป็น LED หมดเลยนะครับ แล้วก็มีอะคริลิกคำว่าสปอร์ตมาให้นะ ไฟเบรกจุดที่ 3 ฝาท้ายผ่อนแรงนะครับ มีกล้องด้านหลังนะ แล้วก็มีตาปั๊มเรนเจอร์แบบจมนะครับ มีเซ็นเซอร์ที่กันชนท้ายมาให้ด้วยเลยนะครับ เป็นสีกาไฟตัดกับสีตัวรถนะ แล้วก็ช่วงล่างที่มีโช้คอยู่นอกแหนบนะครับ ก็จะให้น้ำหนักแล้วก็การ บรรทุกที่ดีขึ้นนะ รับน้ำหนักได้ถึง 1,200 กิโลกรัมเลยนะครับ ฝาท้ายผ่อนแรงนี่สามารถยกได้มือเดียวเลยนะครับ ยกมือเดียวง่ายๆเลย สามารถติดตั้งโช้คเพิ่มเติมได้นะ อันนี้เป็นรถใหม่ในสต็อกเลยนะครับ แต่ว่าเป็นรุ่นปี 2023 ยกมือเดียวได้เลย กล้องวิวตรงโลโก้ตรงกลางเนาะ นี่แล้วกลับมาที่ด้านหน้านะครับ ฝากระโปรงเป็นรูปทรงสปอร์ตมาจากโรงงานอยู่แล้วนะ แล้วก็มีกระจกแบบ 2 ชั้นจากโรงงานนะครับ ป้องกันการแตกกระจายด้วย แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนเป็นแบบออโต้นะครับ สามารถเปิดใช้เองได้ด้วยนะ แล้วก็จะมีกล่องเรดาร์ด้านหน้าด้วยนะครับ กล่องเรดาร์อยู่บริเวณตรงกลางนี้นะ กล่องอันนี้มันช่วยอ่านพวกสิ่งของต่างๆนะครับ พวกคนสัตว์สิ่งของเนาะที่เป็นระบบ AI เขารู้จักนะ อย่างเช่น กล่องหรือคนหรือรถหรือสิ่งของต่างๆ ต้นไม้กันชนกล้วยอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็พวกเส้นอะไรพวกนี้นะ ตัวนี้มี lane keeping ด้วยนะครับ แล้วก็มี เซ็นเซอร์ด้านหน้าที่ทำงานคู่กันกับกล่องด้านบนตรงนี้นะ อ่านเส้นอ่านอะไรหมดเลยนะ เวลากล่องด้านบนมองไม่เห็นกล่องด้านล่างจะช่วยอ่านแทนด้วยนะครับ ได้ความพรีเมียมของรุ่นท็อปมาหมดเลยนะ แล้วก็ภายในของคันนี้นะครับ ก็จะได้เริ่มเลยที่พวงมาลัยนะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ เบามากๆเลย แล้วก็มีmultifunction ที่พวงมาลัยทั้งข้างซ้ายและข้างขวาเลยนะครับ มี lane keeping มี Adaptive Cruise Control นะครับ ช่วยจำกัด limit ความเร็วให้เราได้ด้วย เวลาเราขับแล้วเราล็อกความเร็วไว้ที่เท่านี้นะ แล้วเราก็กดเปิดโหมดนี้นะครับ ลูกค้าก็ไม่ต้องเหยียบเบรกไม่ต้องเหยียบคันเร่งแล้ว ลูกค้าก็สามารถปล่อยรถไหลได้เองเลยนะครับ มีช่วยเบรกอัตโนมัติด้วยนะ จนถึงจุด stop หยุดนิ่งเลยนะครับ แล้วก็จอตรงกลางนะครับ เป็นจอใหญ่สุดเลยนะ เพิ่มเติมมาจากตัวแพ็กเกจที่ให้ไปนะครับ แล้วก็ในช่วงถัดลงมาก็จะมีจุดชาร์จแบตไฟฟ้านะ เป็น Type C USB Wireless ได้หมดเลย เกียร์แบบ Tower เหมือนเดิมนะครับ เป็นแบบเสานะ สามารถปรับเล่น manual ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเบรกมือเป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ง่ายเลยนะ เพียงกดลงไปก็สามารถปลดล็อกได้เลยนะครับ แล้วก็ดีไซน์คอนโซลด้านในนะก็ให้ความหรูมาอยู่แล้วด้วยนะครับ ในรุ่นสปอร์ต กุญแจ immobilizer นะครับ สามารถกด push start ได้เลยนะ ภายในก็มีเบาะที่เป็นเบาะหนังรูปทรงสปอร์ตของเขามาอยู่แล้วด้วยนะครับ ทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเลย แล้วก็มีแอร์ด้านหลังบริเวณคนนั่งด้านท้ายด้วยนะครับ กระบะ Ranger Sport คันนี้นะครับ เป็นรถกระบะ4ประตูนะครับ จดทะเบียนเป็นรถเก๋งเนาะก็ไม่ต้องเติมน้ำมัน AdBlue นะครับ ก็นี่นะครับความแตกต่างระหว่างRanger Sport ที่เสริมแพ็กเกจกับ Ranger Sport ที่เป็นตัว standard เนาะก็จะได้ตัวระบบภายในไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ดิสเบรกที่เพิ่มเข้ามาเป็น 4 ล้อเลยสำหรับ รุ่นที่เสริมแพ็กเกจนะครับ รุ่น ตัวไม่เสริมแพ็กเกจรุ่น standard มีดิสเบรกแค่ 2 ล้อนะ แล้วก็มีดรัมเบรกเป็นด้านหลังนะครับ ในส่วนของตัวนี้ได้ทั้ง 4 ล้อเลยนะ แล้วก็ Adaptive Cruise Control แบบตัว High เลยนะครับ ก็คือในรุ่น เสริมแพ็กเกจก็จะได้ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าเซ็นเซอร์ด้านหลังนะกล้องวิวรอบคันมีหมดเลยนะครับ ช่วยอะไรขับช่วยอะไรมีหมดเลย lane keeping ก็มีนะ ป้องกันการออกนอกเส้นทางนะอย่างเช่นออกนอกช่องอะไรเงี้ยมันช่วยรั้งไว้ให้เราด้วยนะครับ ก็เป็นการเสริมความปลอดภัยเข้าไป ก็ 60,000 บาทนะครับ ลูกค้าเพิ่มเงินจาก 994 เนาะก็ได้ตัวรถรุ่นนี้ไป แต่รุ่นนี้ต้องผลิตจากโรงงานนะครับ ไม่มีการเสริมเพิ่มเติมนะ นี่โปรโมชั่นตอนนี้นะครับ ก็มีเพียบเลยนะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถทักหาแม็กได้เลยแม็กอยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ วันนี้แม็กต้องขออนุญาตจบคลิปกับการรีวิวสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับสำหรับรุ่นสปอร์ตเนาะก็สัปดาห์นี้มีรุ่นสปอร์ตหลายคลิปเลย เพราะว่ามีสปอร์ตมาลงหลายรุ่นเลยนะครับ หลายคันเลยหลายสีเลย ทั้งรุ่น 2023 2024 มีหมดทุกรุ่นเลยนะครับ จะเป็นรถ test รถ exclusive car มีหมดเลย ส่วนลดไม่เท่ากันนะ งี้ไม่ต้องขออนุญาตจบกับคันเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องของแม็กไว้ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ